สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการเปลี่ยนโฉมประเทศไทยค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูการพัฒนานำสู่การเปลี่ยนแปลงค่ะ ทั้งในด้านของการศึกษาวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี นวัตกรรม รวมถึงสังคมและสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะบอกเลยว่าเรามีความร่วมมืออันยิ่งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะผนึกกำลังร่วมกับกรมประชาสัมพันธ์ ในการที่จะขับเคลื่อนนะคะ การสื่อสารประชาสัมพันธ์ ผลงานนวัตกรรมด้านการศึกษาค่ะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้เราจะมาร่วมพูดคุยกันค่ะ วันนี้ค่ะหนูดีอยู่กับท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เพ็ญศรีเจริญวานิชคณบดีคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะ
ต้องบอกว่าโอ้โหตื่นเต้นมากนะคะบอกว่าความร่วมมือนี้นะคะเป็นความร่วมมือที่เป็นปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
มหาวิทยาลัยขอนแก่นและกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ
ค่ะ
จะเกิดความร่วมมือกันในครั้งนี้นะคะเพื่อขับเคลื่อนเรื่องของการสื่อสารการประชาสัมพันธ์นะคะ
ค่ะ
ที่ไปที่มาของความร่วมมือนี้ค่ะท่านเกิดขึ้นได้อย่างไรคะ
ค่ะ ที่จริงเรื่องของความร่วมมือนะคะ เราร่วมมือกันอยู่แล้ว แต่ตอนนี้เราจะร่วมมือกันแบบจริงจังแล้วก็เหนียวแน่น
อืมค่ะ
ค่ะ ค่ะ ความร่วมมือเราเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ
อืม
ด้วยความที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเราก็มีคณะวิชาต่างๆนะคะ
ค่ะ
ก็ ยี่สิบสาม คณะ แล้วก็ยังมีส่วนงานอื่นๆหน่วยงานอื่นๆอีกนะคะ
อืม
มีโรงพยาบาลนะคะ
ค่ะ
ทั้งโรงพยาบาลสำหรับดูแลมนุษย์ แล้วก็โรงพยาบาลสัตว์นะคะ
อืม
โรงพยาบาลฟันอะไรต่างๆนะคะ
ค่ะ
คือหน่วยงานทุกหน่วยงานทุกส่วนงานก็มีการผลิตผลงาน ทั้งงานทางด้านวิชาการด้านวิจัย
อืม
บริการวิชาการนะคะแล้วก็รวมไปถึงกิจกรรมอื่นๆ
ค่ะ
นวัตกรรมต่างๆนะคะ ซึ่งการที่เรามีผลงานเหล่านี้ค่ะ เราก็ต้องการที่จะเผยแพร่แล้วก็ถ่ายทอดความรู้นะคะ ที่มาจากความทุ่มเทนะคะของบุคลากรของมหาวิทยาลัยขอนแก่นไปสู่สาธารณะ
ค่ะ
เพื่อที่จะให้สาธารณะนั้นได้มีโอกาสนำความรู้เหล่านี้นะคะ ไปใช้ประโยชน์ แล้วก็นำไปปฏิบัติใน ใน ในชีวิตจริงนะคะ ซึ่ง
อืม
ก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนโฉมประเทศไทยได้ในหลายๆแง่มุมนะคะ
อืม
ซึ่งซึ่งคณะวิชาต่างๆ
ค่ะ
ศาสตร์ต่างๆ ของมหาวิทยาลัยขอนแก่น เราถือว่าเราเป็นมหาวิทยาลัยที่ครอบคลุมทุกศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะคะ
อืม
แล้วก็ศาสตร์ทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ
ค่ะ
แล้วก็ทางด้านมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ เราครอบคลุมทั้งหมด ดังนั้นถ้าเรามีช่องทางในการสื่อสารที่จะนำองค์ความรู้นะคะ
อืม
นำนวัตกรรมใหม่ๆ นำสิ่งที่เป็นประโยชน์เหล่านี้สู่สังคมและชุมชนนะคะ
ค่ะ
ก็จะก่อให้เกิดประโยชน์มหาศาลค่ะ ก็จาก ข้อคิดเห็นตรงนี้เราก็ได้ร่วมมือกัน แล้วก็ได้ทำรายการเปลี่ยนโฉมประเทศไทยค่ะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปัจจุบันก็ปีกว่าแล้ว
ค่ะ
นะคะ ก็เราก็มั่นใจแล้วว่ารายการนี้นะคะ และก็ช่องทางการสื่อสารนะคะ ที่มี เอ็น บี ที สนับสนุนเรา มีกรมประชาสัมพันธ์สนับสนุนมหาวิทยาลัยขอนแก่นนั้น เป็นช่องทางที่จะก่อให้เกิดประโยชน์ แล้วก็ก่อให้เกิดผลกระทบนะคะต่อสังคมในด้านบวกอย่างมากนะคะก็เป็นที่มาว่าเราก็จะเปลี่ยนสถานะจากคบหาดูใจกันนะคะมาแต่งงานกันนะคะ
อืม ค่ะ <chuckles> อย่างแบบเป็นทางการ
อย่างทางการโดยการจะ
ค่ะ
ลงนามความร่วมมือกันนะคะ
อื
เพื่อที่จะทำให้ทุกคนได้
ม
ได้ ได้รับทราบ แล้วก็เราเองเราก็จะมีความมั่นใจในการทำงานร่วมกันมากยิ่งขึ้นค่ะ
อ๋อ นี่นะคะ ต้องบอกว่าเรามีความร่วมมือกันมาได้สักพักแล้วล่ะค่ะแต่ว่าในครั้งนี้ถือว่าเป็นอย่างเป็นทางการนะคะเพื่อให้ทุกภาคส่วนนะคะได้มีโอกาสเข้ามารับทราบด้วยถึงความร่วมมือนี้
ใช่ค่ะ เป็นทางการค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต่อจากนี้นะคะก็คงจะได้มีการทำงานร่วมกันนะคะ
ค่ะ
วัตถุประสงค์ของความร่วมมือในครั้งนี้ค่ะ หลักๆแล้วเราต้องการทำเพื่ออะไรบ้างคะท่านคณบดีคะ
ค่ะ วัตถุประสงค์หลักเลยนะคะ ก็คือเรื่องของการสื่อสารนะคะ
ค่ะ
เราเราต้อง
อืม
เอ่อ เชื่อเนาะ ปัจจุบันนี้เราเชื่อมั่นว่าการสื่อสารคือพลังที่สำคัญนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทางกรมประชาสัมพันธ์ก็มี มีเรียกว่ามีช่องทางในการสื่อสารนะที่เข้าถึงนะคะ
ค่ะ
ผู้คนเข้าถึงประชาชนนะคะในทุกช่วงวัยแล้วก็ในทุกกลุ่ม
อืม ค่ะ
นะคะ แล้วก็มีช่องทางที่หลากหลายนะ มีช่องทางที่น่าสนใจแล้วก็สามารถที่จะนำสิ่งดีๆนะคะ จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นจากภาคการศึกษาเนี่ย
ค่ะ
นะคะ ไปสู่ทุกคนได้
อืม
นะคะ เราก็เชื่อมั่น แล้วก็เราก็มองถึงพลังว่าถ้าเราร่วมมือร่วมใจกันนะคะ เราก็จะนำสิ่งดีๆที่เกิดจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ไปสู่ชุมชน และในขณะเดียวกันเราก็จะนำสิ่งที่มีอยู่ในชุมชนนั้นกลับมาที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น
อืม
มันก็จะเกิดการหมุนเวียนนะคะ
ค่ะ
เรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆนะคะ ไปถึงชุมชนแล้ว บางครั้งเราอาจจะมองเห็นสิ่งที่มีอยู่ในชุมชน แล้วก็นำกลับมาพัฒนานะคะอะไรแบบนี้นะคะ
อืม ค่ะ
มันก็เป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เรื่องของการสื่อสาร แล้วก็เรื่องของการพัฒนาคน พัฒนาชุมชน พัฒนาสังคม
ค่ะ
ก็หลาย หลายด้านหลายแง่มุมค่ะ
ค่ะ โอ้โฮ ต้องบอกว่าน่าสนใจมากนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วรายการเปลี่ยนโฉมประเทศไทยเองนะคะ ก็ได้มีการสื่อสารประชาสัมพันธ์นะคะ ในทุกมิติเลยอย่างที่ท่านคณบดีบอกเลยนะคะ
ค่ะค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนวัตกรรมลงไปสู่ชุมชน ชุมชนเองก็ส่งกลับมาให้กับทางเราเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะค่ะ
เกิดการแลกเปลี่ยนหมุนเวียนองค์ความรู้ร่วมกันนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อย่างนี้ค่ะ แล้วเรามีวัตถุประสงค์ร่วมกันแบบนี้แนวทางในการดำเนินงานค่ะ ท่านคณบดีคะ
ค่ะ
เราจะดำเนินการอย่างไรคะ
ในส่วนของคณะเรานะคะ เราก็จะเป็นเหมือนศูนย์กลาง แล้วก็เป็นผู้ประสานงานในการที่จะ
อื ม
ผลักดันนะคะร่วมมือกับทางกรมประชาสัมพันธ์นะคะ
ค่ะ
แต่ไม่ใช่เฉพาะคณะเรานะคะ อย่างที่เรียนตอนต้นว่ามหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยเรามีทั้งวิทยาเขตที่ขอนแก่น
ค่ะ
มีทั้งวิทยาเขตที่หนองคายนะคะแล้วเราก็มีการจัดการศึกษาทั้งระดับ
ค่ะ อืม
ปริญญาตรีโทเอกนะคะ แล้วเราก็ยังตอนนี้เราก็ยังมีช่องทางที่เราทำ Virtual University นะคะ ดังนั้นองค์ความรู้มันจะหลากหลายมากเลย
อืม
เพียงแต่ว่าในการลงนามความร่วมมือคณะเราก็จะเป็นเหมือนเหมือนเป็นแม่ข่ายนะคะ
ค่ะ
<laughs> เหมือนเป็นหับในการที่จะประสานแล้วก็ดึงความร่วมมือจากคณะต่างๆจากภาคใช่สาขาต่างๆ
อืมแต่ละคณะแต่ละหน่วยงานก็เข้ามามาร่วมกันอืม
มาร่วมกันค่ะ ใครมีเรื่องราวดีๆ ใครมีข่าวสารดีๆนะคะใครมีนวัตกรรมดีๆนะคะ
ค่ะ
หรือนะคะใครที่อยากจะถ่ายทอดนะคะ สิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมาใช้ช่องทางนี้ในการที่จะนำไปสู่สังคมและชุมชน
ค่ะ
ในขณะเดียวกันนะคะ เราก็เชื่อมั่นในศักยภาพแล้วก็ในความเชี่ยวชาญของกรมประชาสัมพันธ์ของสำนักงานประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เราเชื่อมั่นในศักยภาพของบุคลากรนะคะ ดังนั้นนักศึกษาเราที่เขามีความสนใจที่อยากจะทำอาชีพทางด้านการสื่อสารนะคะเราก็จะมีการจัดอบรมเทรนนิ่งการทำเวิร์กช็อปที่เราก็จะเชิญผู้เชี่ยวชาญจากทางสำนักงานประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งนะคะ
อืม ค่ะ
มาให้ความรู้นะคะ มาฝึกอบรมเยาวชน
อืม
ก็อาจจะไม่ใช่เฉพาะนักศึกษาของมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ค่ะ
อาจจะเป็นนักเรียนจากโรงเรียนสาธิต หรือนักเรียน
อืม
หรือประชาชนทั่วไปที่อยู่ในเครือข่ายเรา ที่สนใจงานประชาสัมพันธ์ เขาก็จะได้ฝึกได้พัฒนาทักษะของเขาเอง
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของมหาวิทยาลัยขอนแก่นเราเองนะคะ เนื่องจากเราก็จะมีผู้เชี่ยวชาญหลากหลายด้านนะคะ
อืม ค่ะ
ถ้าทางสำนักงานประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งต้องการความช่วยเหลือจากเรา เช่นเรื่องของงานวิจัยนะคะ หรืออาจจะอยากพัฒนาระบบการทำงานนะคะ ในหลายๆด้าน ก็สามารถที่จะใช้ความเชี่ยวชาญจากทางคณะเรา แล้วก็คณะอื่นๆ
อืม
นะคะ ส่วนงานอื่นๆ ก็ไปทำงานร่วมกัน พัฒนาสิ่งใหม่ๆร่วมกันนะคะ
ค่ะ
ก็น่าจะสนุกแล้วก็น่าจะทำให้เราเห็นอะไรใหม่ๆ แล้วก็ออกจากกรอบเดิมๆนะคะค่ะ
โอ้ดีมากเลยค่ะแค่ฟังแล้วก็ตื่นเต้น
ค่ะ ค่ะ
อยากจะร่วมผลักดันไปด้วยกันค่ะท่านคณบดีคะ
ค่ะ
เพราะว่ามันมีหลายอย่างมากๆเลยที่เราสามารถทำร่วมกันได้
ค่ะ
ภายใต้ความร่วมมือในครั้งนี้ค่ะ แน่นอนว่าวัตถุประสงค์หลักก็คือต้องการที่จะส่งเสริมและก็พัฒนาในเรื่องของการสื่อสารประชาสัมพันธ์
ค่ะ
ในอนาคตค่ะท่านคณบดีนอกเหนือจากเรื่องของการสื่อสารประชาสัมพันธ์แล้ว
ค่ะ
คิดว่าเรามีโอกาสที่จะได้ร่วมมือกันในเรื่องอื่นๆอีกไหมคะ
โอ้โห มีหลายเรื่องเลยนะคะเพราะว่าปัจจุบันนี้เรามีช่องทางหรือเรามีแผนในเรื่องของการขยายโอกาสการศึกษา
ค่ะ อื
ไปยัง
ม
เรียกว่าคนทุกช่วงวัย lifelong learning นะคะ
ค่ะ
เราอาจจะมีโครงการดีๆที่จะพัฒนาคนนะคะ
อืม
ร่วมกัน จริงๆแล้วการที่คนจะมีศักยภาพในเรื่องของการสื่อสารหรือใช้เครื่องมือสื่อสารได้นะคะ
ค่ะ
หรือรวมไปถึงการหาวิธีการในการที่จะสร้างความรู้ความเข้าใจนะคะ มันก็เป็นเรื่องยาก เป็นเรื่องท้าทาย ดังนั้น ในอนาคตนะคะ ทุก ทุกคนน่ะจะต้องมีทักษะแล้วก็มีความสามารถที่จะใช้เครื่องมือสื่อสาร มีวิธีการสื่อสาร แล้วก็รวมถึงทำยังไงให้เรื่องของการสื่อสารของเรานะมันขยายไปถึงเพื่อนบ้าน มันขยายไปถึงนานาประเทศ
ค่ะ
ให้เขาทราบ
อืม
ให้เขาทราบเรื่องราวของประเทศไทย
ค่ะ
ทราบสิ่งดีๆของคนไทย ซอฟต์พาวเวอร์ของคนไทยคืออะไรนะคะ
อา
ก็อันนี้คือสิ่งที่เราจะร่วมกัน เพราะว่าทางคณะเราเองเราก็มีเป้าหมายเรื่องของการสร้างความเป็นนานาชาติค่ะนอกเหนือจากสิ่งที่เราทำในประเทศแล้ว
ค่ะ
เราก็ยังร่วมมือกับหลากหลายประเทศนานาประเทศ ดังนั้นเราก็จะมีอะไรที่ปรับเปลี่ยนตัวเราเองเข้ากับบริบทของความเป็นนานาชาติ
อืม
ซึ่งเชื่อว่าทางสำนักงานประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งก็จะตื่นเต้นกับเราไปด้วยว่าถ้ามีการทำงานนะคะในลักษณะที่ว่าบูรณาการกันทั้งในหลายๆศาสตร์แล้วก็หลากหลายประเทศ
<chuckles> ค่ะ อืม
ค่ะ นี่ก็น่า น่าจะเป็นสิ่งที่เดี๋ยวเราจะต้องมานั่งทำแผนไปด้วยกันว่างานจะเป็นอย่างไร แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
นักศึกษาเราตอนนี้ก็ตื่นเต้นรอ เพราะว่าเขาก็อยากจะเรียนรู้แล้วก็อยากจะฝึกนะคะในการ
อืม
ทำงานทางด้านการสื่อสารมวลชนค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นคนรุ่นใหม่นะคะให้เขามีหลากหลายอาชีพมากยิ่งขึ้นให้เขาเห็นโอกาสขืองการใช้ศักยภาพในการไปสร้างอาชีพใหม่ๆที่เกิดขึ้นค่ะ
อืม ค่ะ อ ม ค่ะ โอ้โฮ ดีมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่านอกจากที่เราจะได้พัฒนาเรื่องของความสามารถต่าง ๆ แล้ว ไม่ว่าจะในองค์กรเองหรือว่าตัวนักศึกษาเองนะคะ อีกช่องทางก็คือเป็น global ไปเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
เราต้องไปถึงแน่นอนค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะว่าการผนึกกำลังครั้งนี้ยิ่งใหญ่มาก ยังไงในอนาคตเราต้องไปถึงระดับโลกอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ในช่วงท้ายนี้ค่ะ ท่านคณบดีคะ อยากจะให้ท่านได้ประชาสัมพันธ์นะคะ ถึงประโยชน์นะคะ นอกเหนือจากองค์กรเองที่จะได้รับร่วมกันแล้วค่ะ
ค่ะ
ประชาชนนะคะ หรือว่าชุมชนค่ะ จะได้อย่างไรบ้างคะ
คือเราไม่ได้ร่วมมือกันเพื่อประโยชน์ของเราสองคนหรือว่าเพื่อประโยชน์ของสององค์กรนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราร่วมมือกันเพื่อเราที่จะทำให้พลังของเรามันใหญ่ขึ้นทำให้พลังของเรามันมีโอกาสในการทำอะไรได้ดีขึ้น
อืม ค่ะ
ค่ะ ก็เหมือนกับว่าเขาเรียกว่า เอ่อ ถ้ามัดรวมกันแล้วนะคะ พลังมันก็จะเข้มแข็งขึ้นใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราอยากจะทำเพื่อหลายภาคส่วนนะคะ
ค่ะ
สิ่งที่เรามองก็คือเรามองว่าจากความร่วมมือตรงนี้ค่ะ จะทำให้มีส่งผลดีต่อทุกคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรา อย่างในส่วนของคณะเรามหาวิทยาลัยขอนแก่นเรา เราก็มีเพื่อนเยอะแยะใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทางสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งหรือกรมประชาสัมพันธ์ก็มีเพื่อนเยอะแยะ เพื่อนของเพื่อนก็มารู้จักกัน
อืม
แลกเปลี่ยนกัน เพื่อนมันก็จะเพิ่มเป็นสองเท่าสามเท่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วในขณะเดียวกันนะคะ คนที่จะได้ประโยชน์เนี่ย เมื่อก่อนเขาอาจจะติดตามเฉพาะมหาวิทยาลัยขอนแก่น อันนี้เขาก็จะติดตามทั้งสองหน่วยงานนะคะ ก็จะทำให้ การติดตามหรือการส่งผ่านข่าวสารมันก็จะยิ่งใหญ่มากขึ้น เราก็มีความมั่นใจนะคะว่าการร่วมมือกันครั้งนี้ค่ะ จะทำให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น แล้วก็มีกิจกรรมดีๆเกิดขึ้น แล้วก็เป็นประโยชน์กับหลายภาคส่วนจริงๆ ก็มาเชียร์แล้วก็มาชมพวกเรานะคะแล้วให้กำลังใจพวกเราแล้วก็มามีส่วนร่วมนะคะ
ค่ะ
กิจกรรมอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นก็ขอให้เข้ามาร่วมกับพวกเราแล้วก็ใช้ประโยชน์นะคะก็เชื่อว่าทุกท่านนะคะจะเห็นสิ่งดีๆ
ค่ะ
แล้วก็มีความสุขไปกับพวกเราค่ะ
นี่แหละค่ะคือแนวทางสำคัญนะคะที่เราจะร่วมมือกันนะคะ แน่นอนค่ะนอกจากทางฝั่งของคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีมหาวิทยาลัยขอนแก่นแล้วนะคะ ก็ยังมีทางฝั่งของกรมประชาสัมพันธ์ค่ะที่ก็บอกเลยนะคะว่าตื่นเต้นแล้วก็พร้อมมากๆเลย ที่จะมาร่วมกันผลักดันในครั้งนี้นะคะ เราจะไปฟังเสียงของท่านทัศนีผลชานิโกค่ะ รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นะคะ ถึงความร่วมมือในครั้งนี้ว่าทุกท่านนะคะจะได้ประโยชน์อย่างไรบ้างค่ะ
ปกติกรมประชาสัมพันธ์นะคะก็จะมีภารกิจในเรื่องของการสื่อสารข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องรวดเร็วเชื่อถือได้และโดยเฉพาะข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน และที่สำคัญคือเราเป็นหน่วยงานด้านการประชาสัมพันธ์จากภาครัฐแปลว่านโยบายอะไรที่ที่ภาครัฐทำทำเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนทำเพื่อทำให้ชีวิตของประชาชนดีขึ้นด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องนำมาบอกเล่าให้พี่น้องประชาชนฟัง ในส่วนที่เรามาทำความร่วมมือนะคะกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นในวันนี้ มหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นสถาบันการศึกษาที่อยู่ในพื้นที่ที่ให้บริการทั้งงานด้านวิชาการนะคะและก็งานด้านการพัฒนาให้กับพื้นที่ได้เป็นอย่างดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นมีเนื้อหาดีๆแบบนี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ประชาชนต้องรู้นะคะและถ้ารู้แล้วประชาชนนำไปใช้ได้ก็เป็นสิ่งที่พวกเราคิดว่าน่าจะต้องรีบเร่งในการทำเพราะฉะนั้นความคาดหวังจากการร่วมมือกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นในครั้งนี้ก็คือเราจะได้เนื้อหาที่ดีที่เป็นประโยชน์จากแหล่งกำเนิดเนื้อหานี้โดยตรงส่งไปให้พี่น้องประชาชนผ่านสื่อของเราภายใต้ความร่วมมือในการผลิตร่วมกันทั้งเรื่องของการดูคุณภาพเนื้อหาดูคุณภาพการผลิตทุกขั้นตอนและดูคุณภาพที่จะส่งไปถึงพี่น้องประชาชนให้ตรงกับเป้าหมายเพราะฉะนั้นความคาดหวังในครั้งนี้คิดว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่จะขยายต่อไปในอนาคตและถ้าหากว่าประเมินออกมาแล้วเป็นสิ่งที่เราจะทำต่อเราก็อาจจะขยายผลไปยังสำนักประชาสัมพันธ์เขตอื่นๆให้ครอบคลุมทั่วประเทศค่ะ
และนั่นคือบทสรุปนะคะของการร่วมมือกันค่ะ จากท่านรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นะคะ ต้องบอกว่านอกเหนือจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ แล้วก็กรมประชาสัมพันธ์นะคะ เราก็จะมีโอกาสได้ส่งต่อสิ่งดีๆเหล่านี้ค่ะ ไปถึงประชาชนชุมชนนะคะ รวมถึงน้องๆนักศึกษานะคะ หรือว่าน้องๆนักเรียนค่ะ ที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นหรือว่าภาคอีสานนะคะ จะได้เข้ามามีส่วนในการร่วมพัฒนา แล้วก็ผลักดันนะคะด้านการสื่อสารและประชาสัมพันธ์ให้ไปถึงระดับโลกได้อย่างแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะเราจะลากันไปด้วยภาพบรรยากาศของพิธีลงนามนะคะว่าการร่วมมือกันในครั้งนี้นะคะ ถือว่าเป็นการประกาศแล้วนะคะว่าเราจะร่วมมือกันอย่างเข้มแข็งเพื่อผลักดันการประชาสัมพันธ์ให้อย่างเต็มที่นั่นเองค่ะ วันนี้ค่ะดิฉันสิรินประเสริฐสังค่ะ ต้องขอจบหน้าที่เพียงเท่านี้นะคะ เราจะมารับชมรายการเปลี่ยนโฉมประเทศไทยกันได้ใหม่ในเทปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ ลงนามบันทึกความเข้าใจการขับเคลื่อนการสื่อสารประชาสัมพันธ์ผลงาน
ครับ
และนวัตกรรมด้านการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนค่ะ ระหว่างมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ โดยคณะบริหารธุรกิจและการบัญชี กับกรมประชาสัมพันธ์โดยสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่ง
คณะบริหารธุรกิจและการบัญชี ภายใต้ การนำในช่วงที่ผ่านมาของคณะผู้บริหาร เรามุ่งมั่นที่จะดำเนินการตามยุทธศาสตร์ Academic Service Transformation
ดิฉันทัศนีผลชานิโกรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์
โดย
ในนามของท่านอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์พลโทสรรเสริญแก้วกำเนิด ท่านได้มอบหมายภารกิจให้ดิฉันมาเป็นผู้แทนของกรมประชาสัมพันธ์ นะคะ ร่วมพิธีการลงนามความเข้าใจในวันนี้นะคะ ระหว่างมหาวิทยาลัยขอนแก่น สำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งของกรมประชาสัมพันธ์ ที่จะช่วยกันขับเคลื่อนการสื่อสารนะคะ ให้ไปสู่เป้าหมายอย่างที่เราจะจับมือไปด้วยกัน ซึ่ง
ดิฉันขอเรียนเชิญผู้ลงนามและพยานจากกรมประชาสัมพันธ์โดยสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งค่ะ เรียนเชิญดรพรพิทักษ์แม้นสิริ ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งและเรียนเชิญพยานค่ะ คุณพิชัยสิริสม หัวหน้าฝ่ายข่าวรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยขอนแก่น และขอเรียนเชิญท่านทัศนีผลชานิโก รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ ให้เกียรติเป็นประธานสักขีพยานในการลงนามครั้งนี้ด้วยค่ะ
และขออนุญาตกราบเรียนเชิญอีกหนึ่งท่านนะครับเป็น สักขีพยานทางฝ่ายมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับค่อยขอกราบเรียนเชิญศาสตราจารย์ดรธิดารัตน์บุญมาศครับท่านรองอธิการบดีฝ่ายนวัตกรรมและวิสาหกิจในนามท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นขอกราบเรียนเชิญครับ
ซึ่งเราจะมีทั้งผู้ลงนามนะคะทั้งสองฝั่งรวมถึงพยาน และในวันนี้นะคะเราก็มีประธานสักขีพยานนะคะทั้งจากกรมประชาสัมพันธ์ โดยสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งและมหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีค่ะ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญผู้ลงนามทั้งสองฝ่าย ได้ลงนามลงบันทึกความเข้าใจ และพยานทั้งสองฝ่ายจะได้ลงนามในฐานะพยานบนบันทึกความเข้าใจนี้ เรียนเชิญค่ะ
ซึ่งนั่นก็เป็นภาพแห่งความประทับใจนะครับ ที่เราได้มีพิธีบันทึกความเข้าใจนะครับ ในการขับเคลื่อนการประชาสัมพันธ์ผลงานและและนวัตกรรมด้านการศึกษานะครับ เพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนนะครับ โดยใน ฉบับแรกนั้นจะทำขึ้นระหว่างมหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีกับกรมประชาสัมพันธ์ โดยสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งนะครับ เมื่อทุกท่านได้ลงนามแล้วนะครับ ในลำดับแรกนะครับ ผมใคร่ขอ
ค่ะ ซึ่งก็เมื่อทั้งสองฝ่ายนะคะได้เซ็นลงนามนะคะในส่วนของหน่วยงานของตนเองนะคะ
ครับ
ก็จะมีการแลกเล่มนะคะ เพื่อที่จะลงนามร่วมกัน เนื่องจากว่าในการลงนามลงบันทึกความเข้าใจนี้เราได้ทำเป็นสองฉบับ
ครับ
นะคะ ซึ่งจะมีข้อความตรงกัน ตามข้อความที่ถูกต้อง
ครับ เมื่อได้ลงนามแล้วนะครับก็ผมใคร่ขอเรียนเชิญผู้ลงนามนะครับ แล้วก็พยานนะครับ ร่วมกันพร้อมเล่ม เอ็ม โอ ยู นะครับ ได้ถ่ายภาพร่วมกันนะครับ ขอเรียนเชิญครับ
ค่ะ
และขอเสียงปรบมือให้กับความร่วมมือในครั้งนี้ด้วยครับ ขออนุญาตให้ท่านได้ถือเล่ม เอ็ม โอยู
ค่ะ
ทั้งสองฝ่ายนะครับ
เรียนเชิญทั้งสองฝ่ายนะคะ ถือเล่ม เอ็ม โอ ยู นะคะ เพื่อที่จะให้สื่อมวลชนค่ะ รวมถึงสักขีพยานทุกท่านนะคะ ได้ร่วมเป็นสักขีพยานที่ทั้งสองฝ่ายค่ะ ได้ลงนามความร่วมมือลงบันทึกความเข้าใจในครั้งนี้ค่ะ
ครับซึ่งนับเป็นภาพแห่งการขับเคลื่อนการสื่อสารการประชาสัมพันธ์ได้อย่างแท้จริงนะครับ ที่เราจะมีการขับเคลื่อนสื่อสารนวัตกรรมด้านการศึกษาเพื่อพัฒนาและสู่สังคมนะครับ เชิญ
ค่ะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ พยานและผู้ที่เป็นลงนามนะคะ ทั้งสองฝ่ายค่ะ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ในโอกาสนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณค่ะ ท่านทัศนีผลชานิโกค่ะ รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ ขอขอบพระคุณนะคะ ท่านดรพรหมพิทักษ์แม้นสิริค่ะ